สวัสดีครับ ผมนายสรายุทธ์ ชาวสวนงาม รหัสนักศึกษา หนึ่งศูนย์แปด หมู่เรียนที่ หกสิบเอ็ดทับห้าเจ็ด วันนี้จะมาอธิบายเกี่ยวกับรายละเอียดการปฏิบัติงานในรายวิชา เตรียมฝึกประสบการณ์ทั้ง สาม งานที่ผมได้ไปปฏิบัตินั่นก็คือ หนึ่ง โครงการรูปแบบการจัดดอกไม้ สอง งานเสิร์ฟสว และ สาม งานจิตอาสาวัดหนองโพนั่นเองนะครับ ครับผมเรามาดูในส่วนของงานแรกนะครับ ได้แก่งานโครงการอบรมรูปแบบการจัดดอกไม้ครับ ครับผมลักษณะงานนะครับ มีผู้เข้าอบรมเป็นนักศึกษาชั้นปีที่สาม สาขาการท่องเที่ยวและการโรงแรม โดยมีอาจารย์ที่มาบรรยายให้ความรู้คืออาจารย์เก่งกาจต้นทองคำนะครับ ซึ่งเป็นอาจารย์ในมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม งบประมาณในการจัดงานครั้งนี้นะครับ ประมาณ หนึ่งพัน บาท มีการดำเนินงานตั้งแต่ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีไปจนถึง สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ภายในงานนะครับ มีของแจกสำหรับผู้เข้าร่วมงาน มีเบรกแจกให้กับท่านวิทยากร และได้รับเกียรติโดยท่านอาจารย์นิรุบลคงเปรมนะครับ เป็นประธานกล่าวเปิดงาน สำหรับการเตรียมงานนะครับ มีการจัดงานทั้งช่วงเช้าและช่วงบ่ายนะครับ จึงต้องมีการประสานงานกันทั้งสองห้องนะครับ โดยจะต้องประสานงานกับห้องที่จัดช่วงบ่ายนะครับ การเตรียมงานนะครับ จึงต้องมีความรวดเร็ว เพื่อให้ทันต่อเวลาในการจัดงาน และเวลาที่นัดท่านวิทยากรไว้นะครับ โดยมีการแบ่งหน้าที่ภายในห้องอย่างชัดเจน แบ่งออกเป็น หนึ่ง ฝ่ายลงทะเบียน สอง ฝ่ายจัดเตรียมอุปกรณ์ และหาดอกไม้ สาม ฝ่ายต้อนรับ สี่ ฝ่ายพิธีกร ห้า ฝ่ายจัดเตรียมของที่ระลึก หก ฝ่ายแจกเบรก และสุดท้ายฝ่ายเจ็ดนะครับ ฝ่ายเทคนิคหรือฝ่ายเครื่องเสียงนั่นเองนะครับ โดยปัญหาและการแก้ไขของงานนะครับ งานที่เกิดขึ้นนะครับ ได้ดอกไม้ที่ไม่ตรงกับธีมงานที่เราจะจัดนะครับ ขาดผู้มีความรู้ในเรื่องของดอกไม้ทำให้มีการซื้อดอกไม้มาผิดพลาดนะครับ ซึ่งทำให้อาจารย์ไม่พอใจนะครับสักเท่าไหร่นะครับ โดยการแก้ไขปัญหาในครั้งหน้านะครับ ถ้ามีการจัดงานขึ้นอีก เราจะต้องจัดดอกไม้ให้ตรงและหาผู้ที่มีความรู้นะครับ เพื่อมาเตรียมงานเตรียมดอกไม้ให้ตรงตามธีมที่เราจะจัดนั่นเองนะครับสองนะครับ งานเสิร์ฟสวต่อมานะครับ ลักษณะของงานนะครับ ลักษณะของงานกิจกรรมนะครับ จะนำโดยพลเอกสิงห์สืบสิงห์ไพรนะครับ รองประธานวุฒิสภา พบปะกับประชาชนพร้อมด้วยสมาชิกวุฒิสภานะครับ จัดกิจกรรมพบปะประชาชนเพื่อสร้างความเข้าใจในบทบาทหน้าที่และอำนาจของสมาชิกวุฒิสภานะครับ รวมไปจนถึงการขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศนะครับ โดยการเตรียมงานนะครับ เราจะแบ่งหน้าที่ออกเป็น หนึ่ง ฝ่ายเดินอาหาร สอง ฝ่ายรับแขก และ สาม ฝ่ายเสิร์ฟนะครับ ซึ่งทุกฝ่ายนะครับจะมาเตรียมความพร้อมกันในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ซึ่งการเดินอาหารนะครับ จะเดินอาหารจากห้องที่จัดเตรียมอาหารไปยังห้องที่เสิร์ฟอาหารนะครับ ส่วนฝ่ายเสิร์ฟอาหารนะครับ ก็จะรับอาหารไปเสิร์ฟยังโต๊ะอาหารตามโต๊ะต่างๆ ส่วนฝ่ายต้อนรับนะครับ ก็จะยืนประจำจุดหน้าประตูนะครับ เพื่อต้อนรับแขกทั้งแขกมายังห้องรับประทานอาหาร และออกจากห้องรับประทานอาหารนะครับ และมีฝ่ายพนักงานคอยกดลิฟต์นะครับ และคอยแนะนำให้บีบเจลล้างมือนะครับ เพื่อทำการฆ่าเชื้อโรคหรือป้องกันการติดต่อของโรคนั่นเองครับ ครับผม ต่อมานะครับเป็นปัญหาและการแก้ไขของงานนะครับ โดยในการเสิร์ฟครั้งนี้นะครับ พวกเรานะครับมีจำนวนคนมากจนเกินไปนะครับ จนทำให้เกะกะกันเองนะครับ การแก้ไขในครั้งหน้านะครับ ควรวางแผนเรื่องกำลังคนนะครับ ให้พอเหมาะและพอดีสำหรับการทำงานให้ดีกว่าครั้งนี้ครับ ต่อมานะครับ งานที่สาม งานจิตอาสาวัดหนองโพครับ ครับผมโดยลักษณะของงานนะครับ เป็นงานกิจกรรมจิตอาสานะครับ มีการจัดซุ้มให้ความรู้ต่างๆ ในเรื่องของการประกอบอาชีพ และการทำกิจกรรมกลุ่มให้กับน้องๆนะครับ โดยน้องๆนะครับ จะได้ประโยชน์จากการทำกิจกรรมกลุ่ม และการเรียนรู้การประกอบอาหาร การทำน้ำ การโยนขวดที่ถูกวิธีของบาร์เทนเดอร์นะครับ โดยการเตรียมงานนะครับ จะมีการเตรียมงานประมาณ สองถึงสาม วัน ต้องมีการแบ่งหน้าที่แต่ละส่วนนะครับ มีการแบ่งงาน มีการจัดสรรงบประมาณ มีการเตรียมความพร้อมก่อนที่จะออกไปนอกสถานที่นะครับ อุปกรณ์ที่จะต้องใช้ในการประกอบกิจกรรมต่างๆนะครับ โดยรวมต้องมีความพร้อมก่อนจะออกไปปฏิบัติงานจริงครับ การปฏิบัติงานนะครับ โดยการออกไปทำกิจกรรมหรือการปฏิบัติงานนะครับ จะต้องมีความพร้อมในการเตรียมความพร้อมในเรื่องต่างๆ โดยส่วนของกิจกรรมนะครับ ต้องมีการดึงดูดความสนใจของน้องๆ อย่างเช่น กิจกรรมสอนน้องโยนขวด หรือกิจกรรมการแสดงที่ทางเรานะครับ จะได้มีการจัดขึ้นให้กับน้องๆ และกิจกรรมของกลุ่มผมนะครับ มีการทำน้ำพันธุ์และสอนวิธีการโยนขวดให้กับน้องๆนะครับ เพื่อเป็นแนวทางให้สำหรับน้องๆที่มีความสนใจอยากจะนำไปต่อยอดในอนาคตนั่นเองครับ ครับผมและปัญหาและการแก้ไขของงานนะครับ โดยกลุ่มผมนะครับ ที่มีการสอนน้องๆโยนขวด เนื่องจากน้องๆนะครับมีจำนวนมาก แต่อุปกรณ์ที่จะใช้สอนน้องๆนะครับ มีไม่เพียงพอต่อการสอนนะครับ จึงทำให้มีการสอนน้องๆนะครับ ไม่ทั่วถึงทำให้น้องๆบางคนที่สนใจนะครับ อาจจะพลาดโอกาสในการเรียนรู้ในครั้งนี้ครับ ครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับรายละเอียดเกี่ยวกับการปฏิบัติงานทั้งสามงานของผมนะครับ ขอบคุณครับ